วันนี้จะมาสอนวิธีชำต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ อุปกรณ์ง่ายๆมีในบ้านนะคะ ก็จะเป็นขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำขวดใหญ่อะค่ะ แล้วเราจะใช้ตัดครึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาสวมตอนเก็บ กระถางค่ะ แล้วก็กระถางนะคะ กระถางใช้กระถางขนาดเล็กนะคะ แล้วก็กิ่งค่ะ กิ่งอันนี้เราตัดออกมาจากต้นนี้นะคะ เราตัดออกมาแล้วนะคะ เลือกกิ่งประมาณนี้ค่ะไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แล้วก็ดินปลูกค่ะ ดินปลูกอันนี้ใช้ดินอะไรก็ได้นะคะ ดินที่ตามท้องตลาดทั่วไป วิธีการนะคะ เราก็จะใส่ดินปลูกลงไปค่ะ ใส่ดินปลูกลงไปในกระถางเล็กนะคะ ทำง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ในบ้านเลยค่ะ ดินนี้มันจะมีความชื้นอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปรดน้ำนิดนึง และกิ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะลูดเอาใบที่ไม่ใช้ออกนะคะ เด็ดเอาใบที่ไม่ใช้ออก เอาไว้ไม่ต้องหลายใบนะคะ อันนี้ทิ้งไปเลยค่ะ ให้เหลือไว้สักแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ตัดเฉียงๆนะคะ ตัดเฉียงๆในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ปักลงไปในดินค่ะ กดดินให้แน่นนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะอยู่ได้แล้วค่ะ แล้วขวดที่เรานำมาตัดกลางนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาออกอีกใบนะคะ มันติดค่ะ ขวดเราเล็กไปหน่อย 1 2 3 4 5 เหลือ5ใบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราใส่น้ำเติมลงไปในแก้วนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ตอนที่เราอยู่ในนี้ค่ะ มันจะได้มีน้ำ ลดไปหน้าดินด้วยนิดหน่อยก็ได้นะคะ นะคะ ก็จะใส่น้ำไปประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดูดขึ้นไปเองค่ะ เพราะเราก็ได้เทน้ำไว้ที่ ดินในกระถางไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าน้ำเยอะเกินมันจะเน่าค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ปิดเลยค่ะ ปิดให้สนิทนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าได้อะค่ะ เดี๋ยว มันจะลา มันจะเน่าเนาะ ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 15 วันค่ะ พอ 15 วันรากมันก็จะมาออกที่ก้นกระถาง เราก็จะเห็นรากขาวๆที่ใต้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า พอรากออกหลังจาก 15 วันแล้วเป็นยังไงนะคะ